ทำออนไลน์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยที่จะพึงพอใจกับผลงานของตัวเองสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ พี่ใหม่ขอพูดแบบนี้นะคะว่าทุกการเรียนรู้ของแต่ละคนน่ะมีมากน้อยนะคะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ความสามารถของแต่ละคนน่ะก็ช้าเร็วก็ไม่เท่ากันนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าหากว่าเราบอกว่าเราทำมาสักระยะหนึ่งหรือว่าพักใหญ่แล้ว แต่มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ คือตรงเนี้ยเราลองถามตัวเองดูนะว่า สิ่งที่เราบอกว่าไม่ได้เป็นดั่งใจหวัง หรือว่าไม่ได้ดั่งใจมันคือเรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไรคะที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังไปไม่ถึงไหน หรือว่าผลงานที่ออกมาไม่ได้เป็นที่พึงพอใจของเรา ลองถามตัวเอง ลองคุยกับตัวเองนะคะ แล้วเราจะเห็นคำตอบ ถ้าเราเห็นคำตอบ เราจะเห็นปัญหา พอเราเห็นปัญหาแล้ว เราจะหาวิธีการแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ถูกต้อง จะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถวิเคราะห์ตัวเองได้แบบเนี้ย จะทำให้เราเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากเลยนะคะ ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้ที่เราบอกว่ามันไม่โอเคเลย ไม่พอใจตัวเองเลยนะคะ กับผลงานในเรื่องอะไร การตัดต่อคลิปหรือเปล่า ทักษะในเรื่องของการสื่อสารไหม ภาษาพูดหรือว่าภาษากาย เรามีปัญหาในเรื่องอะไร คือพี่ใหม่เขาพูดแบบนี้นะคะว่าแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน และวันนี้เราไม่พอใจตัวเองหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่โอเคตรงจุดไหน ลองวิเคราะห์ดูนะคะ แล้วเราค่อยมาหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากันนะคะ ถ้าหากวันนี้บอกว่าตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เก่ง ลองให้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนตนเอง เกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอดู ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่รู้สิ่งไหน เราจงให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ในสิ่งนั้น และให้เวลาตัวเองให้มากพอ ไม่กดดันตัวเองจนเกินไป ฉันจะต้องรีบตัดต่อคลิปวิดีโอให้เก่งเลย ภายใน 3 วัน 7 วัน 1 เดือน 2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าความช้าเร็วของแต่ละคนอะไม่เท่ากันนะคะ เพราะอย่างนั้นน่ะ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะ รู้ไหม ก็คือถ้าหากว่าเราค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ให้เวลาตัวเองได้ฝึกฝน ในวันเริ่มต้นที่เราตัดต่อคลิปวิดีโอ เราอาจจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน ไม่เป็นไรเลยนะ การตัดต่อคลิปวิดีโอของเราหนึ่งคลิปเนี่ย บางทีเราอาจจะใช้เวลาเป็น 1 วัน 2 วัน 3 วัน หรือบางคนอาจจะเป็น 1 อาทิตย์ กว่าจะได้หนึ่งคลิปวิดีโอออกมา แต่ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าหากว่าเราทำได้แล้ว เราทำบ่อยๆ เราทำซ้ำๆ เราทำย้ำๆ ทักษะประสบการณ์ความชำนาญ ก็จะมาจากการที่เราทำบ่อยทำซ้ำ และครั้งต่อไปเราก็อาจจะตัดต่อคลิปวิดีโอได้เร็วขึ้นนะคะ บางทีเราอาจจะตัดต่อคลิป 1 ชั่วโมงเสร็จแล้ว 30 นาทีเสร็จแล้ว 5 นาทีเสร็จแล้ว ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอนะคะ ทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนตนเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เราทำสิ่งไหนไม่ได้แล้วเราก็ยิ่งไม่ยอมที่จะฝึกฝนตนให้ตัวเองได้พัฒนาและก็เรียนรู้ตรงจุดด้อยของตัวเอง แล้วก็กดดันตัวเองมากจนเกินไป แล้วบอกว่าตัวเองอะไม่ทำไม่ได้ ไม่คู่ควร ทำแล้วมันไม่โอเค มันไม่ใช่ทางแบบเนี้ย พี่ไข่มองว่าเรายังไม่ได้พยายามมากพอเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราลองให้โอกาสตัวเองได้ลงมือทำ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ สิ่งไหนก็ตามที่เราให้เวลาให้ความสำคัญ สิ่งนั้นผลงานย่อมออกมาดีเสมอนะคะ แต่ก่อนที่ผลงานจะออกมาดีทุกอย่างก็ต้องใช้เวลานะคะ ใจเย็นๆ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ฝึกฝนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ทุกคนให้รู้ไว้เลยนะว่าผลงานที่เราทำอะค่ะ มันต้องดีกว่าวันแรกที่เราลงมือทำแน่นอน ถึงจะไม่ดีที่สุด ถึงจะไม่เก่งที่สุด แต่เราจะทำได้ดีกว่าคนแรกที่ทำในวันแรกแน่นอน แข่งกับตัวเองก็พอนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งกับใครนะคะ เพราะว่าเราจะมีคนที่รักที่ชอบ มีฐานแฟน รักในแบบที่เราเป็นเราเสมอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเรียนรู้ฝึกฝนตน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ เพราะงั้นเราอย่าลืมภูมิใจกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราด้วยนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะทำผัดกะเพราหมูสับแล้วอร่อยตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มต้นลงมือหัดทำนะคะ อาจจะมีเค็มบ้าง เผ็ดบ้าง หวานบ้างนะคะ รสชาติมันอาจจะแบบไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆค่ะ คุณลองทำผัดกะเพราบ่อยๆค่ะ คุณกินบ่อยๆ คุณชิมบ่อยๆ คุณก็จะรู้เองละค่ะว่ามันเค็มต่อไปเราก็ต้องลดลงใช่ไหมคะ เราทำต่อไปมันหวานต่อไปเราก็ต้องลดลง มันไม่มีใครที่จะผิดซ้ำตรงจุดเดิมนะคะ พอเราทำผัดกะเพราบ่อยเข้าบ่อยเข้า เราก็จะทำผัดกะเพราได้อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือความจริงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารก็เช่นกันค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เรามองปัญหา เราก็จะเห็นแต่ปัญหานะคะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้เรามองให้เห็นโอกาส เราจะเห็นวิธีการแนวทางในการแก้ไขปัญหาอยู่ตรงนั้น สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะนำพาให้เราไปสู่ประตูของความสำเร็จได้เช่นกันนะคะ ไม่รู้สิ่งไหน ไม่ถนัดสิ่งไหน จงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ในสิ่งนั้นนะคะ ใจเย็นๆ ให้โอกาสได้เรียนรู้มากเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือว่าภาษากาย สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีทักษะที่ดีขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากว่าเราไม่ยอมพูดบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆนะคะ เพราะทักษะเหล่านี้ล้วนเกิดจากการลงมือทำทั้งนั้น ถ้าหากว่าเราอยากมีทักษะในการนำเสนอที่ดี เราก็ควรที่จะนำตัวเองลงมาอยู่ในสนามนะคะ พูดบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ฝึกในเรื่องของการมองกล้อง ฝึกในเรื่องของการพูดคุยนะคะ และพอเราฝึกฝนมากพอ ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ ทำบ่อยๆ ความมั่นใจก็เกิดจากการทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ แล้วก็การทำบ่อยๆ เช่นกันนะคะ เราจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นมานะคะ และเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความกล้าหาญ มีความมั่นใจขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ สิ่งเหล่านี้ย่อมเกิดจากการทำซ้ำแล้วก็ทำย้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชำนาญ หรือเรื่องของความมั่นใจก็เช่นกันค่ะ ไม่รู้สิ่งไหนจงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ และทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ ทำบ่อยๆ นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ไม่จำเป็นต้องดีที่สุดนะคะ ขอแค่วันนี้เราเก่งที่สุดกว่าคนเดิม ที่เราได้ลงมือทำในวันแรกก็พอนะคะ มาส่งกำลังใจดีๆ ให้ซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้เติบโตไปพร้อมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ปูไข่ขอตัวก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ